แบบ ไม่มีใครอยากไปจมอยู่กับอดีต ไม่มีใครอยากไปจมเรื่องราว เรื่องราวที่พวกมึงสงสัยอะ ที่พวกมึงเข้าใจกันอะ มันจบไปตั้งนานแล้ว ผมเคลียร์จบไปตั้งนานแล้ว ก็บัตรสองใบอะ เออ สีชมพูกับสีเหลือง เคลียร์จบไปตั้งนานแล้ว ตอนนั้นผมไม่มีเงินที่จะแบบ ที่จะแบบ เฮ้ย ไปจ่ายค่าอะไรต่างๆ ผมไม่มี ผมก็เลยต้อง เออ ต้องชดใช้ในการทำความดีเป็นระยะเวลาหลายเดือน ใช่ โดนน้ำ เราอยู่ในยุคที่เรียกว่า เราต้องแบบว่าปาดกัดตีนถีบแล้วอะครับ อยู่ในยุคอย่างเงี้ย ให้เรามามองว่าแบบ <coughs> ผมไม่สบาย ผมก็ยังมาไลฟ์นะ ผมคิดถึงทุกคน ที่เรียกว่าปากกัดตีนถีบแบบว่า เออ อย่างนั้นแหละ ชงอันนี้กินก่อน พรีเซนต์บูมบูมก่อน เออ ก็ต่างมุมมองต่างความคิดกัน สุดท้ายแล้วผมก็ยังยืนยันคำเดิม ผมยังรักทุกคนยัง ยัง ยังแคร์ทุกคนเสมอ อืม ต่างมุมมอง ต่างความคิด ต่างอะไรต่างๆ เป็นพรีเซนต์บูมบูม ไม่ซื้อนะ พรีเซนต์บูมบูม หาซื้อได้ กินไปสาม กินไปสองกล่องละ กล่องที่สามละ กินดีมาก พรีเซนต์บูมบูมอะ เออ ดีเลิฟๆแบบนี่ กินดีมาก พรีเซนต์บูมบูม ที่ต่างมุมมองกันแบบ ใครจะ ใครจะมองอะไรก็แล้วแต่ ผมบอกเลยว่า ก็นั่นแหละครับ อืม ใจเขาใจเรา อ่า รอคนดูเข้ามาก่อน ชงพรีเซนต์บูมบูม ใช่ อืม รอคนดูเข้ามาก่อน ใจเขาใจเราอะครับ ชีวิตใครใครก็รัก อืม เจ็บคอแล้วช่วงนี้ ผมไม่อยากไปแล้วทุกคนแล้วผมคิดถึงคนผมรักทุกคน ตอนผมไปอยู่นั่นน่ะ ตอนผมไปอยู่นั่นน่ะพวกคุณเคยเข้าใจไหมว่าแม่งแม่งทรมานแค่ไหน เออตอนไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นน่ะพวกคุณเคยรู้ว่าแม่งทรมานแค่ไหนเคยเข้าใจปะ เออ แม่งโคตรทรมานเลยนะแม่งแบบเออทรมานมากๆอ่ะ แบบสิ่งนั้นสิ่งเนี้ยเออ เดี๋ยวถ้าไม่มีคนดูเดี๋ยวไปไลฟ์บิโก้ละ เออ ต่างมุมมองต่างความคิดต่างความรู้สึกใช่ รอคนดูเข้ามาก่อน ใจเขาใจเรา อืม คนเรารักได้ชอบได้แต่ว่าเราต้องรู้ว่าสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควรเข้าใจปะ มันมีเส้นบางๆ แบ่งอยู่คำว่าเจ้าของนะครับ อืม คำว่าเจ้าของคำว่าอะไรต่างๆเข้าใจปะ บางครั้งทุกคนเขาผมก็ผมก็รักผมก็แคร์ทุกคนแหละ ไม่ใช่ว่าไม่รักไม่ใช่ว่าไม่แคร์แคร์แคร์ทุกคน ของ ใช่ ดูหายหมดไปดูบอลเหรอ ไปดูบอลเออ อืม ไปดูบอลเหรอเออ หายหมดเกลี้ยงเลยคนดูหายหมดเลย คนดูหายไปไหนหมดวะ ก็น่าผมจะไปไลฟ์บิโก้แล้ว แต่คนดูหาย นั่นแหละครับอืม คนดูหายมาจิตใจเขาใจเรา อย่าไปมองว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่หรอกครับ มันไม่ใช่เหตุผลที่เราต้องมานั่งแบบ ต้องมานั่งไอ้เรื่องพวกนั้นผมจ่ายผมเคลียร์จบไปตั้งนานต่อตั้งนานแล้ว ที่คุณเห็นเออผมบอกแล้วไม่ธรรมนัสก็อนุทินเลยครับ ไม่ธรรมนัสก็อนุทินวันนั้นคนจะถึงจะได้เป็นผมบอกแล้วแหละเออ เข้าใจปะ จริงจริงอย่างที่ผมบอกใช่ เป็นเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้ ใช่ ไม่มีคนดูอะไรแม่งคนดูหายมาเลยไปดูเป็นคลิปย้อนหลังแล้วกัน สุดท้ายทำให้เราได้รู้ว่าเอ้ย การใช้ชีวิตการสิ่งต่างๆมากมายมัน มันอย่างนั้นอย่างนี้แหละเออ ใส่สูตร <coughs> อืม ใจเขาใจเราไหมอืม อยู่อีกสองสามนาทีถ้าไม่มีคนเข้ามาจะจะไปไลฟ์บีโก้ละ เดี๋ยวไปไลฟ์บีโก้เจอที่บีโก้นะ คนเขานอนหมดแล้วแอปหนึ่งครับบ้านหนึ่งบ้านแดงคนเขานอนหมดแล้ว เออ เจอเจอที่บีโก้ อืมแต่เราก็สามารถเข้าใจกันได้ผมรู้ อืมแต่เราก็สามารถเข้าใจกันได้ผมรู้อยู่แล้วครับสิ่งนั้นสอนมาทุกวันนี้ได้ไหมน่ากลัวแน่นอน policeman you policeman เป็นเรื่องที่น่ากลัวแน่นอน policeman ครับอืม stop your mouth stop your mouth give your life your support อืม เรื่องของ policeman ใช่ใช่ นั่นแหละครับ ก็อย่างนั้นแหละใจเขาใจเรา ไปอยู่นั่นก็ใช้ชีวิตยากลำบากมาก <coughs> ค่ำคืนตื่นมาเข้าห้องน้ำยังกลัวเลย บางทีกลัวแบบเฮ้ยกูเจอได้ยินเสียงต่างๆได้ยินเหตุการณ์ต่างๆไปอยู่ตรงนั้นทำตัวลำบากมากไม่เห็นแบบ ไอ้สิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วมันโคตรทำตัวลำบากเลยตรงนั้นมันแบบว่าจะกินของอะไรต่างๆกลางค่ำกลางคืนมันก็ต้องแบบเออกลางคืนก็ไม่ได้กินข้าวหิวก็ต้องรอถึงเช้า ใช่แล้วกลางคืนมาแบบโอ้ไปเข้าห้องน้ำกูยังหลอนเลยสัสเข้าห้องน้ำกลางคืนดึกดื่นๆอะ ไปเจอที่บิโก้ ไปละเจอที่บิโก้